สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม ตอนนี้ผมอยู่กับทีมงานนายฮ้อยครับ นายฮ้อย นายฮ้อยนี่ก็เป็น ชื่อภาษาอีสานครับ รถขุดครับโกเปโก้ HK 045 เจ๊สั่งลุย เจ๊สั่งลุยครับ ลุยเต็มที่ นายฮ้อยก็สั่งลุยเหมือนกัน วันนี้ขุดลอกหน้าดินนะครับ หน้าดินสวยๆอยู่ที่ บ้านละกาน้อยครับ บ้านละกาน้อย อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้ตักไวมาก แป๊บเดียวจะเต็มแล้ว ไปแล้วครับ สวยงามครับ อยู่หลังฟาร์มหมูเลย เนี่ยกำแพงขาวๆที่เราเห็นเนี่ย คือฟาร์มหมู ฟาร์มหมูสี่แยกละกาครับ คนขับรูปหล่อหน้าตาดี ทีมงานนี้คัดสรรหน้าตาครับ ขี้เหร่ไม่เอาเข้าร่วม เอาหน้าตาดีไว้ก่อน สวัสดีครับ ฮะ มาสองคนแต่อีกคนไม่ยอมลงรถ มาอยู่นี่กี่วันแล้วนี่
2
2 วัน 3 วัน เมื่อวานเสี่ยปาล์มเขาโทรมาบอกเถ้าแก่เถ้าแก่บอกนั่งรออยู่
โทรมาเหมือนกันเลยสบาย
<laughs> ไปถ่ายทีมงานเสี่ยสงอยู่บ้านไอ
ไว้
สวายจิกกลับมาว่าจะแวะไอ้ฝั่งนู้นลงบอกรถติด ก็เลยผ่านเลยเมื่อวานไม่ได้แวะมา
ครับ
2-3 วันนี้ล่อไปกี่ร้อยเที่ยวแล้วนี่ โอ้ดินหมดไปเยอะเลย
200
ไปเทในฟาร์มหมูบ่
ไม่รู้เหมือนกัน ที่ในหมู่บ้านนี่แหละ
รั้วเนี่ยของฟาร์มหมูทั้งหมดเลยใช่ไหมนี่
ครับ
ที่แกใหญ่แต่ว่า
โอ้เมื่อคืนก็ไปรับยกข้างๆรั้วเลยขุดร่องน้ำ
ว้า แล้วไอ้รอยคุณนี่ของใครเนี่ย
แมคโครของตาอะไรเลย
โอ้เนี่ยดูกันดิครับรอยคุณเนี่ยยาวเลย
ไป2,000 กว่าเที่ยวมั้งนู่นตั้งแต่นู่นมา รอบเลย
วิ่งกี่คันเนี่ย6 ล้อ 4 คัน นี่ครับขับแมคโครอยู่ในป่ามันก็เหงาหน่อย ไม่เจอสาวกับเขา นานๆทีจะมีมาใช่ไหม <laughs> แอร์เย็นไหมนี่ หนาวเลย <laughs> แอร์หนาวเลยครับ อย่างนี้ต้องมีสาวมาด้วย <laughs> อ้าวมาแล้วบอก โอ้มาแล้วครับ โอ้ตัวแรงประจำทีมงานเลย แรงประจำทีมงานเลยครับ มีป้ายยุดด้วยสวัสดีครับ ไปเทไหนนี่ ไปเทไหน
ในหมู่บ้าน
นึกว่าไปเทในฟาร์มหมูเห็นวิ่งเข้าฟาร์มหมู
อ๋อที่แถวๆนั่นแหละ
ได้กี่เที่ยวแล้ว
โอ้เพิ่งจะวิ่งเองได้4-5 เที่ยวเอง
อ๋อข้าวเช้ากินแล้วบอก
กินแล้วครับกินแล้วก็
เสร็จนี่ไปไหนต่อ
น่าจะย้ายกลับบ้าน ย้ายเข้าบ้าน
ย้ายเข้าบ้าน แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งออกไปนะตำรวจเต็มเลย
ครับผม
<laughs> คือมาเมื่อกี้นี่
เมื่อคืนพากันไปซื้อ หมูกระทะ พี่เขาไปสองคนเจอไล่มั้งเขาเจอไล่
จริงนะ
รถกระบะเมาด้วยเนาะ
<laughs> ขับหกล้อไป
หกล้อด้วยรถกระบะด้วยไปด้วยกัน
อ๋อ <laughs> อันตรายอันตราย เอาสาวมานั่งด้วยวะ
นี่มีแต่เสื้อผ้า
เบาะซ้ายหายไปไหนเนี่ย
ฮะนี่แหละไว้นอนเนี่ย
ไม่มีเบาะสาวนั่งเลย
เดี๋ยวเราออกรถใหม่ก่อน
<laughs> ซุ่มนายฮ้อยนะครับซุ่มนายฮ้อย นายฮ้อยนี่ก็คือ เป็นพ่อค้า คำว่านายฮ้อยเนี่ย นายฮ้อยก็คือนักผจญภัยพ่อค้าพ่อ ค้าขายดุเดือด นะครับ เอา คุณปู่มาแล้วคุณปู่ ออกไปครับ มีแต่รถแรงๆเท่ๆทั้งนั้นเลยครับ ทีมงานซุ่มนายฮ้อยครับ ซุ่มนายฮ้อย คันนี้คุ้นๆนะนี่ คุ้นๆคุ้นๆ คันนี้ปีที่แล้วก็เคยวิ่งด้วยกันอยู่ครับ วิ่งด้วยกันแถว อยู่กับทีมงานเสี่ยแม็กนะทีมงานสายมันกระสัง สวัสดีครับ เป็นไงสบายดี
เอาติ๊กเกอร์ทิ้งไปด้วยเด้อ
ฮะ
เอาติ๊กเกอร์มาไหม
อ๋อเอามาได้
เอามา กินไหมเนี่ย
ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
7
7 เที่ยวแล้ว
ครับ
โอ้วิ่ง
เรียกใกล้ๆครับ
เที่ยวเท่าไหร่นี่วิ่งอยู่นี่ ราคาดีไหม
220
220ใกล้ๆตรงนี้นะ
ครับ
โอ้ได้ราคาดีต้นนี่ไหม
ได้25เดียว28เดียว
เต้
เรื่องติ๊กเกอร์เด้อ
ครับ
ติดโซ่นะ ติดโซ่กับหารถนะ
<laughs> เมื่อก่อนวิ่งงานด้วยกันอยู่ รุ่นคุณปู่ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่นคุณปู่ครับ หาตัวจับยากรุ่นนี้ แรง แรงสุดยอด ปีที่แล้วเนี่ยเป็นทีมงานสายมันกระสัง ปีนี้มาเป็นทีมงานซุ่มนายฮ้อยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วจวด โห คันหนึ่งไปคันหนึ่งโอ้มาแล้วครับ ฮีโน่หน้ายักษ์ สุดหล่อมาแล้ว คันที่สี่ครับ หน้ายักษ์สีส้ม มีสาวญี่ปุ่นบอกทางด้วย หน้ายักษ์คันนี้มีสาวญี่ปุ่นบอกทางด้วยครับ วันนี้วิ่งกัน4คัน 4คันนี้ไม่ได้รอเลย มีรออยู่จังหวะหนึ่ง ที่ได้คุยกันนั่นแหละครับ ได้คุยกับคนขับแมคโครนั่นแหละ คันนี้เป็นคันสุดท้ายนะครับ คันสุดท้ายท้ายสุด สำหรับทีมงานนายฮ้อย วิ่งดินกันมันๆครับ บรรยากาศอากาศกำลังดีครับวันนี้ ได้เที่ยวมาก ก็ได้ตังค์มาก ปล่อยตัวครับ ท่อลั่นๆครับไปแล้ว เอ้ามาแล้ว เทกันใกล้ๆเลย รถ4คันไม่ได้รอเลยครับ มากันเหมาะเจาะเหมาะเหม็งเลย โอ้โห ท่อดังลั่นเลยครับ ก็เดี๋ยวปิดท้ายที่ ล็อกกี้สุดหล่อคันนี้ครับ ก็จะต้องจากลาทีมงานนายฮ้อยไปก่อน โอกาสหน้าเราจะกลับมาเจอกันใหม่ นะครับวันนี้วิ่งสบายๆครับ วิ่งกันสนุกสนุก บรรยากาศของ อาชีพ อิสระอีกหนึ่งอาชีพ เป็นอาชีพที่บริสุทธิ์ ก็ขอให้ทีมงานนายฮ้อยครับหมานๆครับ งานเยอะๆเงินก็เก็บง่ายๆครับ เงินสด สดทุกบ่อสดทุกเที่ยวกันเลยทีเดียว ตักเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆสำหรับรถขุด โกเบโก้ HK 045ไปแล้วปล่อยตัว ฮะ ช่องตี๋เล็กครับ ไปแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวจะทิ้งสติกเกอร์ไว้ให้ทีมงานนะครับคนละแผ่นละแผ่น แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับทีมงานนายฮ้อยครับ ตี๋เล็กสายมันครับ สวัสดีครับ